เส้นทางของการสู่ฝันไม่ใช่จะได้มาอย่างง่ายดาย เส้นทางของการเดินทางก็ต้องเจอปัญหาและฟันฝ่าอุปสรรคที่ต้องใช้ความพยายามผ่านพ้นไปให้ได้ ซึ่งทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจและความพยายามทั้งสิ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งใช้เวลาในการเดินทาง หก ปี สู่ความเป็นที่หนึ่งของประเทศ ในการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โดยการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ตั้งแต่ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ออนไลน์ พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดข้อค้นพบปัจจัยความสำเร็จสู่การเป็นหนึ่งดังนี้ หนึ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้มีบทบาทและมีความสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนเขตพื้นที่การศึกษาเป็นเขตสุจริต สอง ทีมบริหารองค์กรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการกลุ่ม มีบทบาทในการช่วยขับเคลื่อนนำนโยบายสู่การปฏิบัติ และกำกับ ติดตามการดำเนินงานในแต่ละกลุ่มงาน สาม ทีมงานเลขานุการ มีบทบาทในการขับเคลื่อนกิจกรรมทุกกิจกรรม วางแผน วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล เสนอกิจกรรม เพื่อเป็นร่างในการดำเนินการ และเปิดโอกาสให้มีการทำ พี แอล ซี เติมเต็มกิจกรรมและข้อมูลต่างๆ สี่ ทีมขับเคลื่อน มีบทบาทในการให้ความร่วมมือ เปิดใจรับฟัง พร้อมปฏิบัติตาม และเติมเต็มร่วมกับข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งปัจจัยทั้งสี่ข้างต้น นายรัตนภูมิโนสุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นฐานในการขับเคลื่อนและพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นเขตสุจริตมาโดยตลอด รวมถึงผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวประพิณศิริ อินทธิรา ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งของความสำเร็จ ที่เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการ โดยเป็นในทุกอย่างที่ต้องเป็น เช่น เป็นผู้ประสานงาน เป็นผู้นำ เป็นผู้ตาม เป็นผู้ให้คำแนะนำ รับฟังคำแนะนำ เป็นเพื่อน พี่ น้อง ผู้ร่วมงาน พัฒนาตนเองมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง จนปรากฏเป็น Best Practice ของตนเอง Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้ใช้แนวคิด หลักการกัลยาณมิตรนิเทศ ในการทำงานบนฐานของใจ ใช้ใจในการปฏิบัติงาน ได้แก่ ให้ใจ ร่วมใจ ตั้งใจ และเปิดใจ ของศาสตราจารย์สุมน อมรวิวัฒน์ที่ได้กล่าวไว้ และทำงานตามสูตรการพัฒนา ไอ เอ็น เอ็น ของนายแพทย์ประเวศวสีที่ว่า รู้และทำความเข้าใจข้อมูลอย่างลึกซึ้ง กระจายความรู้ความเข้าใจให้กับผู้อื่น และสร้างทีมสร้างเครือข่าย หลักกัลยาณมิตรโดยใช้ ห้า เอส Plus ของการขับเคลื่อนสู่ความเป็นที่หนึ่งที่ได้ใช้ประกอบด้วย S Supervisor หมายถึงศึกษานิเทศ จะเป็นผู้ทำหน้าที่นิเทศ แนะนำ ชี้นำ กระตุ้นให้เกิดความรู้ ความตระหนัก และสามารถเป็นที่ปรึกษาทางวิชาการ ให้กับครูผู้รับผิดชอบงานโรงเรียนสุจริต โดยมีการใช้สื่อในการทำความเข้าใจ เช่น ผลิตสื่อคาฮูท ผลิตสื่อสำหรับวัดความรู้พื้นฐาน กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ก่อนการปฏิบัติจริง มีสื่อบทเรียนออนไลน์ผ่าน ซี เอ็ม วัน e-learning เช่น สื่อบทเรียนออนไลน์ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สื่อบทเรียนออนไลน์ หลักสูตรต้านทุจริต สื่อบทเรียนออนไลน์ ไอ ที เอ สื่อบทเรียนออนไลน์เขตสุจริตเป็นต้น S Smile ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ใจได้ใจได้มิตร จะยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับผู้ร่วมงานเพื่อให้ได้ใจได้มิตร การทำงานก็จะราบรื่น มีความสุขทั้งผู้ทำและผู้ร่วมทำ S Smart ภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิฐาน หมายถึงการมีบุคลิกภาพที่ดีในลักษณะของการเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี S Service Mind การให้บริการด้วยความเต็มใจ S Success ความตั้งใจในการทำงาน ทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่น เกาะติดงานจนประสบความสำเร็จ โดยมีผลงานรองรับที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ เช่น รางวัลเหรียญทอง โอเบค Awards ศึกษานิเทศยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน รางวัลเหรียญทอง โอเบค Awards ศึกษานิเทศยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ โล่รางวัล เข็มเชิดชูเกียรติ รางวัลเหรียญทอง ศึกษานิเทศดีเด่น Supervisor Awards ด้านพัฒนาคุณภาพนิเทศ เข็มและเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ คุรุสภาสดุดี ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่การันตีของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เป็นแบบอย่างได้ในระดับหนึ่ง Plus หมายถึง Sustainable ความยั่งยืนในผลงานที่เป็นอยู่และที่ได้รับ นั่นคือ หนึ่ง สร้างสรรค์ทีมงานและเครือข่ายการทำงานให้มากขึ้น สอง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการทำงานจากทุกฝ่ายมากขึ้น โดยให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมมีความรู้สึกในการเป็นเจ้าของงานนั้นๆ ให้ขวัญและกำลังใจแก่ผู้มีส่วนร่วม โดยการมอบเกียรติบัตรคณะทำงานผู้มีส่วนร่วมทุกคนจากการทำงาน ที่ช่วยกันขับเคลื่อนจนประสบความสำเร็จ สาม สนับสนุนกิจกรรมที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรต่อต้านการทุจริต จนเป็นวิถีชีวิตมากขึ้น โดยทำกิจกรรมให้เกิดวัฒนธรรมองค์กร ที่เข้าสู่วิถีชีวิตของทุกคน ไม่ได้ทำเพื่อหวังว่าจะได้รับรางวัล ไม่ได้ทำเพื่อจะประเมินแต่อย่างไร สี่ ศึกษาถอดบทเรียนการดำเนินงานที่ผ่านมา เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยเชิงพัฒนามากขึ้น ทั้งหมดนี้คือเส้นทางของการเดินทางสู่ฝันของความเป็นหนึ่ง ก้าวข้างหน้าพากายสู่ปลายฝัน ทุกๆวันคำนึงถึงเป้าหมาย ด้วยสองมือยึดมั่นถึงบั้นปลาย เพื่อนสนิทมิตรสหายไปด้วยกัน ในบางคราวผิดหวังจนหมดท่า เริ่มอ่อนล้าพาให้ไร้สุขสันต์ ข้ามขอบฟ้าก้าวเดินเกินพัวพัน แต่ไม่หวั่นในจิตคิดก้าวไป แม้จะเมื่อยจะเหนื่อยนักก็พักก่อน จะไม่จรจากลาพาสั่นไหว แม้ขวากหนามมากมายกลายผ่านไป ความฝันใฝ่ไขว่คว้ามาไว้ครอง หลายชีวิตลิขิตจิตต้องสู้ ไกลสุดกู่อย่างไรไปให้ถึง จากกี่แสนล้านไมล์ไม่คำนึง ไปที่ซึ่งสู่ความฝันเป็นหนึ่งเอ่ย